Believe the time is ours forever.
เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม แฟรี่แลนด์ นะจอมยุทธแดนสวรรค์นะครับ กับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ S ที่ 3 ของเขานั่นเองนะครับ เปิดวันที่ 3 พฤษภาคมนี้ 2025 นะครับผมมาแล้วเกมนี้นะครับผมเป็นเกม MMORPG เกมเก็บเวล เราเข้ามารีวิวในเกม แฟรี่แลนด์ สำหรับ S ใหม่ของเขาว่ามีรายละเอียดเซิร์ฟเวอร์ยังไงกันบ้างนะครับในเกมนี้นะครับผมมีอาชีพอัปเกรดทั้งหมดอยู่ที่ 4 อาชีพครับ เอกลักษณ์ของเกมนี้ก็คือภาพกราฟิกแล้วก็พลังรบค่าโจมตีบอส monster map ต่างๆเนี่ยอลังการมากบอกเลยว่าเกมนี้กราฟิกเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูอาชีพของเขาดีกว่านะครับมี 4 อาชีพครับ อาชีพแรกก็คือฟ้าอัศวินนะครับแล้วก็อาชีพที่ 2 คือร่อนคมนะครับผู้คนงงไหมร่อนคมนะฮะแล้วก็อาชีพที่ 3 ครับเสียงพลังนะฮะน่าจะเล่นพิณสายพิณสายพิณแล้วก็อาชีพที่ 4 ครับลมทมิฬนะครับเป็นอาชีพเปิดความโดดเด่นแต่ละอาชีพเนี่ยเขาจะมีความโดดเด่นแตกต่างกันไปดูที่กราฟได้เลยข้างล่างมุมขวามือนะครับอันนี้คือกราฟความโดดเด่นของอาชีพนั้นๆเราชอบกราฟแบบไหนชอบความโดดเด่นแบบไหนเลือกได้เลย ผมจะลองเล่นอาชีพร่อนคมดูว่าเป็นยังไงชื่อทางระบบตั้งให้เลย เดี๋ยวเราเข้าไปลุยในตัวเกมเลยแล้วกันนะครับมาเข้ามาสู่หน้าตัวเกมครับกับแผนที่นะฮะนี่คือหอแดนสวรรค์ของเรานะฮะเกาะแดนสวรรค์นี่ภาพกราฟิกเนี่ยสวยจริงๆเกมนี้ดู อันนี้คือเนื้อเรื่องใครอยากจะเสพเนื้อเรื่องก็สามารถดูได้นะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปเลยนะครับเนี่ยเข้ามาสู่หน้าตัวเกมนะฮะนี่โอ้โหเมืองแรกที่เราเกิดมาก็ทุกคนดูรับ quest NPC ครั้งแรกก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับความลื่นไหลของเกมนี้โอ้โหโคตร smooth อ่ะแล้วก็ตอนนี้เราอยู่เกาะแดนสวรรค์นะครับอยู่น้ำตกซะด้วย แม่สวยอลังการงานสร้างเลยทีเดียว ฟังก์ชันต่างๆ ดูได้เหมือนเกมเก็บเวลทั่วไปเลย แต่ว่าเขาจะมีฟอนต์หรือว่ารูปแบบเกมเป็นเอกลักษณ์ของเขาเอง นี่คือ status ตัวละครของเรานะครับนี่ฉายาดูได้เลยนะครับเฮ้ยกระบี่เท่งเลยอ๋ออาชีพนี้มันเหมือนแบบ นักฆ่าปะ assassin ปะอันนี้คือพวกชุดพิธีต่างๆนะครับ แล้วก็skill ดูได้ตรงนี้เลย เกมนี้ skill เยอะมากทุกคน skill โคตรเยอะนะครับเนี่ยทุกคนดู มาเดี๋ยวเราทำ quest ภารกิจเบื้องต้นแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนั่นเองนะฮะมารับ quest ภารกิจแรกโอ้โหสู้กับบอสเลยนะครับ <laughs> อันนี้คืออะไร EXP buff เหรอใช่ไหมมัน buff EXP ให้เราด้วยทุกคนใช่ไหม อ๋ออันนี้เป็นกิจกรรม top up เติมนะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวแบบทำ quest ไปด้วย แล้วก็ดูรายละเอียดฟังก์ชันต่างๆ ไปด้วยว่ามีอะไรบ้าง คือในเกมเนี่ยเป็นภาษาไทยแล้วก็เขาสอนเราเล่นอยู่แล้วนะครับ นี่โอ้โหโอ้โหกระโดดไปไหนนั่นเฮ้ยแต่ว่าเมืองมันดู feel ออกมีดอกไม้เยอะเนาะดอกซากุระหรือเปล่านะ ดอกไม้เยอะจริงๆฟังก์ชันใหม่แล้วเมื่อกี้นะครับ ค่าพลังในเกมนี้ผมบอกเลยว่านะโคตรโหดเลยนะ พลังเขาแบบตัวเลขเป็นร้อยล้านพันล้านนะหมื่นล้านอะหมื่นล้านแสนล้านนะครับอุ้ยสวย ภาพกราฟิกเวลากระโดดนี่อ๋อนี่คือเรื่องเราจะข้ามนะเราจะทำ quest อันนี้เป็น quest เก็บสมุนไพรหรือเปล่าใช่ปะ เก็บลูกท้อนะครับเฮ้ยลูกท้ออันนี้อะไร โหกิจกรรมแต่งงานด้วยแล้วแต่งงานจะได้รับฉายาเนี่ยดูภาพฉายาเขาสวยไหม สวย 3D เขาสวยมากอุ้ยมาแล้ว โอ้โห quest ไวมากเลยนะเมื่อกี้เราเปิด3 skill แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองดู skill เขาโอ้โหไปแล้ว <laughs> เน้นกระโดดซะด้วย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะลองดู skill ไม่มี monster ให้เราเดี๋ยวเขาบอกว่าตอนนี้ไม่มีเป้าหมายนะครับดู skill ไม่ได้ทำ quest ต่อไปแล้วกันนะฮะนี่คือ quest เริ่มต้นจริงๆเลยอันนี้ผมเล่นแบบสดเลยนะนี่คือ quest เริ่มต้นเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับส่วนรายละเอียดกิจกรรมในเซิร์ฟเวอร์อันนี้เป็นกิจกรรมในเซิร์ฟเวอร์นะครับคานิวานะครับจะมีพวกโบนัสเติมเงินนะฮะเติมเงินจะได้รับอะไรบ้างนะครับนี่ของเติมเงินนี่อะไรอะสกีเหรอ อุ้ยโคตรเท่ นี่ครับของแฟชั่นนะครับเนี่ยเป็นไงโคตรสวยอะ โอ้ยปีกแฟชั่นนะครับอันนี้อะไร กระดูกปีกนะครับอันนี้เป็นภูตปะสัตว์เลี้ยงภูตหรือเปล่าพลังลบเท่าไหร่เนี่ย140,000ไม่ใช่ดิแสนหรือว่าล้านเนี่ย <laughs> บวกพลังชีวิต 29,000นะครับ โคตรโหดอ่ะนี่คือกิจกรรมโบนัสเติมเงินนะครับเรามาดูรายละเอียดกิจกรรมต่างๆได้ในกิจกรรมคาอันนี้เป็นกิจกรรม คล้ายๆกับว่าสุ่มปะ โยนเต๋าโยนเต๋าอันนี้เป็นของแฟชั่นนะครับใช่เหรอ ทำไมมันมีสายฟ้าสีแดงดูน่ากลัวนะเนี่ยนี่อะไร อ๋อของเติมเงินนะในคานิวามันก็จะเป็นกิจกรรมของเติมเงินแหละนะครับเนี่ยใครที่เติมเงินก็จะได้รับของพวกนี้ของเทพๆมันจะมีออร่าสีฟ้าสายฟ้าแบบนี้หรือเปล่านะ ผมว่าน่าจะใช่อัญมณีสีแดงนะครับ โอ้ยอันนี้ราชาใช้จ่ายเฮ้ย คล้ายๆมิวนะถ้ามีราชาใช้จ่ายเฮ้ยสุ่มฟรี1ครั้งเหรอคล้ายๆกงล้อเลยอันเนี้ยในมิวนะ <laughs> คล้ายๆกัน แต่ว่าพวกเนี้ยมันใช่เป็นทองนะเนี่ยเป็นตำลึงอะไรพวกเนี้ยเหมือนทองปะเนี่ยรูปโกอ่ะ อันนี้อะไรเอ่ย โอ้ กิจกรรมก็เยอะอยู่นะทุกคนพวกกิจกรรมสุ่มต่างๆเยอะ นี่เติมเงินสะสมเนี่ยโอ้โหคุณจะได้รับอะไรบ้าง ส่วนใหญ่แล้ว อันนี้เป็น ของแฟชั่นนี่ ชุดพวกนี้ผมว่าไอชุดสีแดงๆพวกเนี้ยน่าจะเป็นของแบบ ของแรนะฮะ โอ้ยฟังก์ชันในเกมปะ พวกนี้เกี่ยวกับเสี่ยงดวงแน่ๆนะครับของสุ่มของเสี่ยงดวงนะฮะต่างๆนะครับเฮ้ยอันนี้เราซื้อได้เลยถ้ามีทองนะฮะสัตว์ขี่ภูตต่างๆนะครับ ภูตกับสัตว์ขี่เกมของเขาคล้ายๆมิวแหละแต่ว่าเขาจะสวยกว่านะครับสวยกว่ากราฟิก 3D โคตรเทพอ่ะ อันนี้กิจกรรมเติมเงินทั้งนั้นเลย นี่แล้วก็เสี่ยงโชคต่างๆนะครับ นี่โอ้โหกิจกรรมสุ่มเยอะมาก โอ้เยอะกิจกรรมสุ่มเยอะ โอ้เยอะจริง ส่วนใหญ่แล้วนี่ สุ่มทั้งนั้นเลย ไปแล้วเราทำ quest ไปด้วยแล้วก็ดูกิจกรรมคาไปด้วยนะทุกคน อันนี้เขย่าโชคนะครับ อันนี้อะไรแพ็กเกจต่อเนื่องนะฮะโบนัสจำกัดนะครับ เติมเงินต่อเนื่อง นี่คือกิจกรรมเติมนะ ใครอยากสายเติมนะฮะต้องเข้ามาดูใน choice นี้ของเติมแน่นอนแหละเป็นของในเกมของแฟร์ของ rare ของ VIP นะอันนี้เป็นสวัสดิการไอ้พวกนี้ประเภทอีเวนต์ซะหน่อย นี่กิจกรรมล่าบอสนะครับ สมาชิกต่างๆจำนวนอะไรเนี่ยของซื้อ พวกนี้อีเวนต์สวัสดิการเราสามารถฟาร์มได้รับของฟรีได้ทำ quest ภารกิจตอบแทนรับของนะฮะนี่กงล้อสุ่มฟรีเหรอตัวนี้อ๋อไม่ใช่ เติมเงินประจำนะครับนี่ อยู่ในนี้นะครับ ใช้จ่ายรายวันอันดับใช้จ่าย โอ้ตอนนี้มีอันดับใช้จ่ายอยู่โห อันดับใช้จ่ายเนี่ยอันดับ1อันดับ2อันดับ3เนี่ยเต็มเลยนะทุกคนดู โอ้ สแกนอักษรอะไรต่างๆนะครับนี่สะสมเติมเงินตอบแทนเติมนะฮะ นี่ครับรายละเอียดต่างๆนะครับ โหเยอะเลยอ่ะกิจกรรมเขาอ่ะเติมเงินขั้นตรงขั้นต้นนะครับเฮ้ย สัตว์ขี่ปะ ไม่สัตว์ขี่กับพูดอะไรไอไก่ตัวเนี้ยผมแปลงร่างมันเป็นรอบหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เราเลเวลเท่าไหร่แล้วเลเวล66นะครับคลาส0อยู่นะตอนนี้เลเวล66แล้วแป๊บเดียว <laughs> ทุกคนคิดดู ไวป่ะ แป๊บเดียวผมเลเวล66แล้วนะ โกงเกินไหมเก็บสมุนไพรต่อไปนะอันนี้งานฉลองกิจกรรมอีเวนต์แน่ๆเลยใช่นะครับ โหเกมนี้ผมว่าทำ quest ไม่เบื่อกิจกรรมเขาเยอะอะ เยอะเยอะจริงๆทำ quest ทำอีเวนต์ทำกิจกรรมเนี่ยเยอะเนี่ยพวกเนี้ยอะไรเนี่ยบินเหรอ เฮ้ยสามารถบินได้ นี่มันกำลังสอนเราบินอยู่ เฮ้ยโคตรเท่ นี่ผมขี่อะไรอยู่เนี่ยนกป่ะ เฮ้ยผมบินรอบเลยป่ะบินยังไงอะนี่มันบอกว่าทำอย่างนี้เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวผมบินอีกรอบเฮ้ยกระโดดขึ้นอีกเฮ้ยโอ้โหบินบินอ๋อนี่ลง เฮ้ยเกมนี้บินได้ภาพ 3D นะเกมนี้มันเป็นเล่นแบบ 3D ทุกคนเนี่ยมุมมอง 3D นะมุมมองรอบเลยเอามีผู้เล่นเหรอเนี่ยตรงนี้หลิงชูหลิงชูนะเธอมีปีกหรือเปล่าฉันมีปีกนะฉันบินได้ด้วย อ้าวทำไมมันไม่บินเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนผมจะบินให้ดูเกมนี้มันบินได้เว้ยฮึบนี่เป็นไงฮึบโอ้โคตรเฟี้ยวโอ้โหนี่ บินขึ้นอีกโอ้โหเฟี้ยวเลย เกมนี้สามารถบินได้ เวลาเราทำ quest ภารกิจต่างๆมันก็เร็วอะดิ โอ้ยยังสุดอะ ทำภารกิจต่อได้นะครับ อ๋อมี warp ด้วย คือ warp รองเท้าได้ด้วยแต่ว่าต้องเติมเป็น VIP นะทุกคน โอ้โหโคตรจำอะ นี่ครับ รับ quest เริ่มต้นเลยนี่เป็นไง อันนี้อะไรบ้างอันนี้เป็นงานพิเศษกิจกรรมเติมเงินนะอันนี้อะไรเอ่ยคืนโบนัสตอบแทนผู้เล่นแหละ พวกคืนโบนัสเป็นกิจกรรมตอบแทนเลยนะครับมีอะไรบ้างนี่กิจกรรมแต่งงาน อ๋อมีแต่งงานซะด้วยใครที่หาสาวนะผมแนะนำเลย <laughs> เดี๋ยวไปงานแต่งงานซะด้วยโอ้โห เฮ้ย เอาจริงดิ นี่ผม warp มางานแต่งงานใครเนี่ย เมืองแต่งงานปะ น่าจะใช่นะ ไม่ เดี๋ยวเราจะไปทำ quest ต่อนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับรายละเอียดสำหรับเกมนี้นะ ผมจะรีวิวกันแบบ คร่าวๆ เพราะว่ามันยังเป็นเกมที่ผมรีวิวไม่กี่ครั้ง เพราะฉะนั้นผมจะไม่สามารถเจาะ detail ที่ลึกๆได้ ผมก็จะรีวิวพื้นฐานแหละ เป็นเกมที่ภาพสวย ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าเล่นอีกหนึ่งเกมนะครับ อันนี้ร้านค้าในเกมนะทุกคน เฮ้ย ร้านค้า โอ้โห นี่ refresh ฟรีด้วยนะครับ refresh เพื่อจะเปลี่ยนของนะฮะ ว้าว อันนี้สังเคราะห์นะครับ พวกอัปเกรดตีหลอมต่างๆนะครับ นี่เป็นไง ตอนนี้ผมมีอยู่ 100M 100 ล้านปะ100 ล้าน M ปะแบบล็อกนะ ตอนนี้ผมมีอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดคร่าวๆนะครับสำหรับเกมจอมยุทธนะฮะ จอมยุทธแดนสวรรค์นะ สมกับชื่อเกมเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในแดนสวรรค์เลยนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่น่าเล่นนะครับผมภาพสวยกราฟิกสวยนะครับผมแล้วก็เป็นเกมที่มีฟังก์ชันเยอะนะครับ แล้วก็มีหลากหลายอาชีพให้เราเล่นนะเล่นได้ลื่นด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจสำหรับเกมเก็บเวล mobile นะครับ เป็นเซิร์ฟแนวแจกหนักด้วย ใครที่ชื่นชอบนะ สามารถจัดได้เลย S ใหม่ของเขา S3 เปิดวันที่ 3 เลยพฤษภาคมนี้นะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปเช่นเดิมนะฮะ ท้ายคลิปวิดีโอเหมือนเดิมเลยนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ผมจะบินแล้วครับ นี่บินแล้วครับ ใครอยากจะมาบินก็ลองดูนะ โอ้ยโคตรสุดอะนี่ประมาณนี้เลยลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปนะครับท้ายคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ